เอาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็ได้เดินทางมาหาน้องสายฝนอีกแล้วเนาะซึ่งบ่าวพรก็บ่ได้มาหาเพิ่นหนึ่งวันเนาะมื้อนี้ก็เลยอันนี้เนาะพี่น้องซื้อปลาเนาะซื้อปลามาให้อันน้องสายฝนเพิ่นต้มเนาะพี่น้องสบายดีน้องสายฝน
โดยสบายดี
อ่ะของภาคก็บ่มีหยังหลายเนาะ
โดย
ก็เป็นปลาพอได้ต้มกินแลงอ่ะเป็นจังไดปัจจุบันนี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยบ่
ใจสบาย ก็เมื่อยและธรรมดา
ธรรมดาบ่
โดย
ก็คืออันมื้อนี้ให้เจ้าเฮ็ดหยังมื้อนี้
ขุดหลักหัวหอบหมดแล้วได้หลักหัวใส่หอบหมดแล้ว
ฮอบบ่แลโอ
โดยที่แดนเพิ่นชื่อให้นะ
้ โอ้โอ้โอ้ก็คือ
เฮ็ดไว้แล้วหลักหัว
เจ้าก็สิได้ม้างอีกตามเคย
โดยโดยมังกะมัง
<laughs> เพราะว่า
โดย
ข่าวดีอีกแล้วก็คือทางแม่ตู้
โดย
ยู เอส อี เพิ่นจะซื้อเพิ่มอีก
โดยโดย
ซื้อเพิ่มอีกทางทางหลังทางข้างได้
โดย
แต่บ่ฮู้ว่าเจ้าของดินเพิ่นสิขายให้บ่เนาะ
ตามเบิ่งนะเจ้าของดินบ่อยากปล่อยให้
อยากปล่อยออก
บ่อยากปล่อยให้แล้ว
บ่อยากปล่อยให้แล
โดย
อ๋อ
เพราะว่าลูกหลานเขาก็หลาย
โอ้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 
ลองลองเบิ่งเว้าเบิ่งให้พ่อเว้าเบิ่ง
ลอง ลองเว้าเบิ่งเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็สิซื้อให้เจ้าอีกแล้วว่าเจ้าก็จะได้ถอนอีก
โดย
เนาะ
ถ้าเพิ่นชื่อให้ก็ทอนละ
<laughs> เออๆเออเจ้าให้สิได้เดินกว้างกว่าเก่าแล้วเนาะบัดนี้
โดย
กว้างขวางเลยทีเดียวแล้ว
โดย
สามารถแบบว่าปลูกสวนปลูกหยังก็ได้ถ้าว่ามี
โดย
ถ้าว่าเฮ็ดกว้างกว่าเก่า
โดยโดย
พังละหวดแล้วล่ะบ่ดินชื่อใหม่นะ
โดยแล้วแล้ว
แล้วแล้วอืมอืมๆทั้งจักคนน่ะนะ
สองคนพอจ้างเขาแล้วน้องเฮ็ดนำเขา
อืม
จักเท่าใดแล้วเพิ่นให้เขาบัดนี้
เออๆๆๆคือนึ่งแล้วบ่ข้าวแลง
โดยสุกแล้วหนึ่งเลย
สุกแล้วเนาะมีแต่สิเตรียมต้มปลาอ่าๆๆเนาะพี่น้อง
โดย มีแต่
ก็
ต้มปลาละ
ต้มปลาต้มปลาก็ใช้น้ำหลายๆเนาะ
โดยโดย
มันผดเจ้าดังแล้วบ่ไผ
ดังแล้ว
ดังถ่านบ่
โดย
ถ้ามีพื้นก็ประหยัดเนาะดังถ่านเปลืองได้
โดย โดย
อืม
ประหยัดแต่ว่าเพราะว่าชุลายดังพื้นนะชุลายมีแต่จักไม้หมอ
อืม
ถ้าดังท่านน่ะบ่ไม้
บ่ไหม้เนาะพื้นมันลุกแรงเนาะ
โดย โดยมันค่อยลุกเด้เพราะว่าดังพื้นมันก็ลุกแห้งเด้
เออๆ เออๆแต่ว่าหวดนี่ยังอันเก่าบ่ยังบ่ทันได้ใหม่
โดยตัวเก่าหั่นแหละ
แต่ได้ล้างแล้วบ่ต้องล้างข้างในมันนำเด้อ
ล้างแล้ว
เออๆ
ล้างคือเก่าหั่นแหละนะตัวเก่าหั่นคือ
อ๋อถ้วยบ่วงเป็นจั่งใด
ล้างละเอียดแล้ว
ล้างเบิดแล้วเนาะอืมต้องล้างละเอียดเวลาอยากใช้แล้วสบายนั่นนะ
โดย โดยโดย
อ่าไปให้ตัวไปต้มปลานะพี่น้อง
โดย
อ่าไฟเพิ่นก็ดังเรียบร้อยแล้วนี่ ต้มใส่หม้อมีมีจักหม้อสองหม้อเนาะ
สองหมอเอาหมอใหญ่
ตัวตัวนี้หม้อตัวนี้ล้างแล้วบ่
หมอ <coughs> หมอใหญ่น่ะล้างแล้ว
โอ้ล้างแล้วมีแต่ลองแหล่งน้ำบ่ให้ขี้ฝุ่นติด
โดยโดย
อืม อ่ามีแต่ มีแต่ล้างแบบหุกๆให้มันสะอาดแล้วก็จะใส่หม้อ
โดย
แต่ว่าการต้มปลานี่ต้องมีส้มใส่เนาะบ่าวสายพล
ใส่ชมยัง
อ่าบ่มีมะขาม หรือว่าส้มละโมง
มะขาม เดี๋ยวน้องสิไปปิดเอามะขาม
หมุดแดงก็ได้ได้ห
หัมดแดงบ่โอ้ยหมดแดงห้ามมาแล้วได้แล้วนี่
ด ได้บ่
โดย
โอเคครับมีหมูแดงก็โอเคอ่ะมีแต่ลองแหล่งน้ำล้างปลาก่อนก็ได้
โดย
เพราะว่ามันส้มๆมันจะแก้คาวน่ะนะ
โดยโดย
เสาะเกล็ดก่อนบ่
โดย
นี่น้องชายพลเอาขี้เอาเคียงมาอ่ะแล้วก็เสาะเสาะใส่ โอเค อ่ะ อืม แล้วก็ขูดขูด อ๋อตัวป่านะพี่น้อง
ก็เฉาะเกล็ดจุนไม่จังออก
อ่า
ความใหญ่ฮะ
เบิ่งในกล้องคือน้อยๆเด้อพี่น้องใหญ่นะก็คือเพิ่นตัดให้ครึ่งหนึ่ง
โดย
เพราะว่าสิเอาตัวหนึ่งก็โอ้หัวมันบักใหญ่หนึ่ง
แม่
โลละหนึ่งหมื่นแปดพันเนาะพี่น้องเอ้ยโลละแปดหมื่นกีบเนาะ อันนี้บ่มาตัวน่ะ
บ่บ่แม่น
โอ้
มาดำมาขน่อย
มาดำบ่
โดย
เนาะพี่น้องเพิ่นก็สิเสาะเสาะเกล็ด เสาะเกล็ดแล้วก็สิเอาหมดแดงใส่ ถ้ามีส้มพอดีนะโอเคเนาะพี่น้องส้มพอดี
โดย
โตโตฮุ
หมดแดงก็ลายเติบอันนั้น
ฮะ
สมหมดแดงขน่อยมาเอามาลายเติบได้
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคเลย มื้อนี้ก็บ่าวสายพลบ่จี ต้มปลาให้พี่น้องต้มปลาให้นี่แหละครอบครัวเพิ่นกินนี่แหละ
โดย
ทางลุงจุยลุงจายเนาะ เกล็ดบักใหญ่หนึ่งเนาะ
โดย
ปอโต
จนไม่อยากออก
จนบ่อยากออกเนาะพี่น้อง อืม ความมันแน่นเนาะ
แม่นดี
เขาเอิ้นว่าปลากินหญ้าจักแม่นบ่แม่นบ่พรก็บ่แน่ใจ อืมอืม
จักแม่นปลากันหญ้าจักบ่ขน่อยก็บ่ฮู้ชื่อคือกัน
เขาเอามาจากเซบ่หรือแม่น้ำคลอง เนาะบ่าวสายพล
จักเสมันสิใหญ่บ่ซำนี้เนาะ
เซนี่ปลาคือมื้อนั้นเนาะถ้าเป็นเซเนาะ
เด้อ
ปลาที่เฮาลาบกินมื้อนั้นนะ
เด้อ
อันนี้ยันปลาแม่น้ำคลอง
โดย
อืม โอเค เรียบร้อยเนาะบ่าวสายพล เอา เอาไปข้างหม้อก่อนว่าหันก่อนก็ได้
บ่
ให้หม้อพดจะเอาปลาลง โอเค โตโตฮู้จักสมละมงบ่
บ่ฮู้
สมละมงใบส้มๆที่เขาจะมักใส่แกงนั่นแกงนี่บ่ฮู้เนาะ
บ่ฮู้บ่ฮู้
อันนี้คือถ่านเรือจากห้องน้ำเนาะ
โดย
ที่เรือจากห้องน้ำเพิ่นก็มาดัง ปกติพื้นแถวนี้บ่อึดแต่ตัวบ่มีเวลาไปเอาบ่
มีทั้งมวล
หาบ่ค่อยมีถ้าว่าว่างก็ไปเอามีกองกองไว้เนาะ
โดย โดยโดย
เอาพามาปิดยันขี้เผาถือ
มื้ออื่นน้องสิ ไปหา
เออไปหาพื้นไว้ดัง
โดย
เอาพาหม้อมาปิดเลย มะขามเปียกกับบ่มีเนาะ
โดยบ่มี
มะขามดิบกับบ่มี
บ่มีใส่ไข่มดแดงเนาะ
ใส่หมดแดงเอาบ่ ต้องไปใส่น้ำบ่
โดย ใส่ไข่น้ำ
เอาเนาะพี่น้องทางบ่าวสายพลเพิ่นเพิ่นว่าสิอาดา ตำมังงิ้วกับมดแดงเนาะพอดีเพิ่นบ่ได้ตำเพิ่นบ่มีเวลา
โดย
ก็เลยเอาใส่ต้มปลาเลย อ่ะน้องสายพล อยากส้มแม่นบ่
โดย
โอเคแกะกินโลดนะ
ชมยังเนี่ย
อ่ากินลองเบิ่งอ่ะ แกะแจ่วก่อนเอาถ้วยมา
ขน้อยยังบ่เคยเห็นเลย
คือบ่พรกับกินครั้งแรกก็ยังติดใจเนาะพี่น้องส้มตัวนี้เนาะ
ขน้อยก็บ่เคยเห็นเลย
บ่เคยเห็นบ่
โดย
เอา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 แจ่วมาใส่นี่เออ มีแต่ล่างก่อนยังกินมากไหม มากหาดบ่ว่าบ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นเลยเดี๋ยวนี้
มากหาดได้
น้องเคยเห็นแต่มักตองนั่นเคยเห็นอยู่
โอ้ อ่ะแกะแจ่วก่อน น้ำเหี่ยไปแล้วมั้งแจ่วก็ได้
หยัง
ยังบ่ เพิ่นอยากส้มพอดีดีแต่พอพรอันคือพอพรไปแวะบ้านเบาหญ้าเนาะพี่น้องพอดีอันทางเบาหญ้าเพิ่นกิน
อืมทางบ้านเบายามีเนาะ
อ่าอ่าอ่า ใช้เพิ่งออก อ่ะเพิ่งออกจบเบียงด้วย เพิ่งออก มันเบาหญ้าเพิ่นว่ากินโอ้แซ่บกว่ามะม่วงได้มากอันนี้
โดย
อืม เอาลองมาดูฮะ ผ่าปาดปาด
กินหมดเลยบ่
บอนมีในมันขาวๆอยู่
โดย
เอามีดปาด แซ่บได้ภรรยาของบ่าวยาเพิ่นตำ
อืม
พอพรกินโอ้ ติดใจเลย
น่า น่าน่าจะคักอยู่นี่
อืม อืมแม่นแหละเอาในขาวๆนะอ๋อ อยากส้มพอดีเนาะ
โดย
ป้าดดีแต่พอพรห่อมา อืม เอาในออก ใช้มีดตัวน่ะ
ในมันทิมเนาะ
อืม ในมันทิ่ม
ขน้อยว่าคิดว่ากินตัวนี้เลยตัวนี้ทิมว่ะ
กินตะกาบมัน
โดย
เอาออกมาดูฮะลองซีมมาดู
ชมปากลายมือเลย
อืม บ่พรกินก็ยังติดใจ
โดย
กินแต่เว้นเนี่ยโอ้ห่อมาลองตุ้ยมึงดู สิที่จะหน้ามันเหี่ยเบิด อ๋อตุ้งแซ่บกว่ามักม่วงได้นี่นะบาดใจผล
อืม สุดยอดด้วย
เออ <laughs> ขนาดมักม่วงมันจะเคสแขวแต่อันนี้มันจะนุ่ม
อืม โดยบุกม่วงบะทอนี่นะ
ๆแม่ <laughs> ติดใจเลย
ขน้อยยังบ่เคยกินกินเทื่อเดียวนี้ขน้อยมั่นใจว่า แซ่บกว่าบุกม่วงอีก
อืม มากห้านะพี่น้องแต่ว่าภาษาไทยจักเพิ่นสิเอิ้นหยัง
โดย
เป็นได้ คักเนาะ
ครับ
อืมอืม
เอาไว้ก่อนจะน่าจึงกิน
โอเคโอเค ล้างหมดแดงแล้วไปใส่ตรงปลาก่อนเนาะโอเคนะพี่น้องเดี๋ยวเข้ามาทักทายลุงโจยก่อนสบายดีเด้อลุงโจย
สวัสดี
มีหยังคือเก็บมาลุงตุงตั้งอันนี้
อันนี้จะเก็บตากมันนี่เลยให้มัน
ถ้าถ้าถ้าว่ามีโอกาสนะเฮ็ดแบบถาวรเลยเนาะ
แล้วแล้วพออยากให้เขาจะเห็นให้ตัวนี้ให้ป้าวินอยู่เทิงเลยสังกะสีผู้
คำมีบัน คำมีบันไดก่ายขึ้นโอเคแต่ยังบ่มีบันไดนะพ่อเฒ่า
โดย เออ พอจะพอจะให้พวกช้างเนี่ยเอาขึ้นตอกให้
อ่าๆตอกแบบ
ตอกป้าวินเทิงเลยก็แล้ว
ถาวรเลยเนาะ
โดย
อันนี้ย้ายเข้าย้ายออก
เนี่ยเขาเนี่ยเขามันนอกมันพริยาก
อ่า
คือตาไว้เทิงเลยก็แล้วแดดพ่นก็สิเป็นยังเนาะ
ๆโดยโดย
นี่ใจตัวนี้ละ ใส่ตัวนี้แล้วกูคืนแล้วพอ
คือได้ยินข่าวว่ามันบ่กุ้มบ่กุ้มคืนบ่ตัวนี้
บ่กุ้มคืนนะลูก
หรือว่ามื้อวานนี่มื้อวานนี่มันบดบ่
มันบด บดวันจะว่า ตาคันว่ามันเฮาแดดแห้งหันกุ้มคืนหนึ่งกุ้ม้
โอ แม่นมันเป็นปกติคิดว่ามันเพนะบ่แม่นเนาะ
เออ บ่บ่ใช่
แสดงว่ามันบดมื้อนี้ก็บดบดมื้อเนี่ยนะพี่น้อง
เออ
อ่า
แต่ว่ามันชิ้นนี้
ๆโอ้
มันแตกนี่
อ้อๆ <laughs> มันตกแตกแล้วนี่
อืม
มันตกแตก
มันตกแตกอืม
อ้าวบ่เป็นยังใช้งานได้อยู่กระจกหน้าแตกซื่อ
อืม
ไปเอาเข้าในมาสิถือซอย
อ่ะ อ่าตัวนี้ก็อยู่ท่งให้เลยยามมันตก
นี่ๆๆตัวนี้ก็ตอกตะปูไว้เนาะ
พอลงหมดเลยละเสีย พอลงก็ได้จะมันตกแตกทีเดียว ฮะลุกละ ดูนะ
หือ
อยู่อยู่ลุกเอ้า
บ่เจ้าเข้าเจ้าเข้าบ่อนมืดเด้ มันก็เลยลุก
เห็นบ่ เออ
ห้อยเทิงบ่มาข้อยสิห้อยให้
บ่พี่พอไปพี่
อ๋อไว้อยู่พุ่นบ่
โอ้
อ๋อคิดว่าไว้บนนี้เนาะบ่แม่นไว้บนพุ่น เด้แต่ปูนะพ่อเฒ่าเห็นบ่โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ทางบ่าวสายพลเพิ่นก็ได้ปะมะขามมะขามดิบบ่
โดย
อืม
ชมได้นี่
โอเคนั่นใช้ช่องมาอันแหละ หัวชิงไข่มีบ่
มี
อืมใส่หัวชิงไข่นำแก้คาวเด้อพี่น้องเอ้ยไปว่าใส่ส้มใส่หยังเนาะ พอแล้วน้องเลยอ่ะยำมันส้มเนาะเอาปลามาใส่เลยมันปิดปิดฝาหม้อนี่ยัดฝุ่นเถอะโอเค ฟดไวเนาะพี่น้องดังถ่านแป๊บเดียว ดังพื้นแต่พื้นลูกกับฟดไวคือกันโอเคโอ้เอาปลาลงเรียบร้อยครับพี่น้อง
ใหญ่เลยเนาะ
เออปลาใหญ่จนว่าบ่อยากล้มมันหม้อเนาะ
บ่อยากลมหัดหม้อ
อ่าหม้อหม้อบ่าวสายพลมีจักหน่วยก็
สองหน่วย
ก็คือกระทะ
หม้อใหม่
กระทะนี่ซองเนาะ
โดย
หม้อแล้วก็หม้อซองตัวน้อยตัวใหญ่แต่ว่าบ่วงนี่ก็มีแล้วเนาะ
โดย โดยสองละ
เออเออ พดแล้วเนาะพี่น้องมีแต่ว่าบัดนี้ก็ให้บ่าวสายพลอันขั่วบักเผ็ดตำแจ่วบัดนี้เนาะตำแจ่วเอาเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวพรจะพาไปเบิ่งห้องน้ำก่อนเนาะอันดับแรกก็เบิ่งอ่านี่แหละอ่าหลังคาน้ำสร้างบาดาลเนาะพี่น้องหลังคาน้ำสร้างบาดาลอืมเรียบร้อยแวะเบิ่งห้องน้ำก่อนสบายดีช่าง
โดยสวัสดี
เฮ็ดจักมื้อแล้วนี่
สองมื้อ
สองมื้อ
โดย
ถือว่าไวพอสมควรเนาะโอ้คิดว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
โดย
มีการสาบอยู่บ่นี่มีบ่สาบ
มีเลย
สาบนอกสาบในเนาะอืมเทพื้นเรียบร้อยคือว่าอะไรเนาะพี่น้องบ่ใหญ่ปานใดเพิ่นก็ได้เฮ็ดไว้เนาะวิบวับวิบวับ อ่า แต่ก่อนว่าสิเฮ็ดบ่อนหั้นเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็บอกว่าย้านมีปัญหากับเรื่องข้างๆเพราะว่าเพิ่นเตือนแล้วเด้ว่าบ่อยากให้เฮ็ดใกล้แดนเพิ่นน่ะนะก็เลยว่าเฮ็ดบ่อนนี้บ่อนนี้ก็โอเคแหละเนาะเพิ่นก็ย่างมาจากนี่ย่างมาแล้วก็น้ำสร้างบาดาลแล้วก็เลี้ยวมานี่โอเคล่ะส่ำนี้เนาะเพิ่นก็กำลังจะกลับเนาะพี่น้องเพราะว่าค่ำแล้วสร้างเพิ่นก็ได้พอดีงามห้องน้ำก็ต้องออกนี่อ๋อเพิ่นเลือกบ่อนสูงเนาะเพิ่นเฮ็ดถ้าว่าสิเฮ็ดบ่อนนี้แล้วน้ำท่วมแม่นแหละเพราะว่าดินอันนี้มันลุบเด้เพิ่นก็เลยเฮ็ดบ่อนสูงถือว่าเลือกที่บ่อนเหมาะเลยทีเดียวเพราะว่าสูงเด้นี่แถวนั้นนูนเนาะอ่าเป็นจั่งใดบ่าวสายพลสุกแล้ว
ยัง
กำลังเนาะ
เลยเลยเลยกำลัง
กำลังกำลังอ่าต้มมันไปเปื่อยเนาะกินแซ่บ
ไม่ใช่บ่เกลือ
ใช่นั่นแหละยังบ่ได้ทันปรุงบ่
ยัง
อ่าปรุงเกลือกับชูรสนั่นแหละปรุงอ่า
ไม่ใช่เลยเนาะ
อ่าใส่เลยอ่ะนะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นหมักเผ็ดแต่ก่อนคือทางบ่าวสายพลนี่บ่าวพรมาเห็นครั้งแรกนะพี่น้องก็คือเพิ่นจะเอาหมักเผ็ดนี่ผุกใส่ขี้เถ้าเลยดำหมดเนาะอันนี้ก็สิแนะนำเพิ่นคั่วหรือว่าแนะนำเพิ่นจ้ามบ่ได้จ้ามใส่ไม้ก็ค้างมันแห้งแล้วก็ใส่เกลือนำเพื่อว่าให้มันสุกสม่ำเสมอนั่นนะโอ้กดนะพี่น้องอ่ะอ่ะเย้ลองลองปิ้นดูนอกจากคนปิ้นได้บ่ตอนปลานั่นอ่าอ่าอ่าโอเคนั่นแหละนั่นแหละโอเคอ่าประมาณอีกยี่สิบนาทีก็น่าจะสำเร็จน่าจะสุกเนาะโอเคปรุงหม้อปลาจังข่วงเพชรเด้อเอาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะพี่น้องเนาะก็คือแนะนำบ่าวสายพลต้มปลาและเล็กอาหน่อยเนาะพี่น้องเนาะและก็ได้พา เอฟ ซี เบิ่งห้องนุ่งห้องน้ำเนาะพี่น้องส่วนห้องน้ำก็ถือว่าไวพอสมควรเนาะสองวันเต็มๆที่ประเทศมื้อนี้ก็ถือว่าได้อ่าเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องอีก สามสี่ วันก็น่าจะสำเร็จเนาะทางห้องน้ำเนาะพี่น้องและการเรื่องที่ดินเนาะพี่น้องทางแม่ตู้อยู่ทาง ยู เอส เอ เพิ่นก็บอกว่าซื้อดินเพิ่มอีกเนาะพี่น้องเนาะก็คือเพิ่นให้บ่พอดำเนินการทางด้านหลังส่วนบ่ล่าก็ทางด้านข้างเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ต้องรอลุ้นนำกันเนาะพี่น้องว่าอันนั้นว่าอันเจ้าของที่ดินเพิ่นจะขายบ่หรือจังใดเนาะถ้าเพิ่นบ่ขายก็ก็บ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นถ้าเพิ่นขายก็น่าจะโอเคเนาะพี่น้องลุงโจยเพิ่นก็สิได้ที่ดินเพิ่มกว้างขึ้นหลายเท่าเลยทีเดียวเนาะอ่าส่วนลักหัวทั้งน้องสายฝนเพิ่นก็เฮ็ดบ่อนอ่าซื้อดินใหม่นี่ก็สิได้ถอนออกเนาะพี่น้องเพราะว่าสิซื้อเพิ่มเด้ถอนออกแล้วก็เฮ็ดใหม่นะพี่น้องมีแต่ว่าติดตามนำกันมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะเอาละเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพรกับจีได้ขอตัวลำลาเลยเด้อเอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะไปแล้วพี่น้องสบายดีและสวัสดีเด้อ